สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆครับ มาเบิงม่านมาเบิงม่านโอ้มีม่านพร้อม ม่านกั้นให้ไผนอโอ้ กั้นให้คนน้อยๆนี่นะ กั้นให้คนน้อยๆนี่นะ กั้นให้คนน้อยๆชื่อเนต้านี่นะว้า สวัสดีจ้าสวัสดียามสายๆพาดคือยกจังสั่น คืองงยกจังสั่นล่ะครับ เอ้ยยิ้มหวาน จอดรถนอนเล่นอยู่ข้างหลังพี่ละนี่นี่นี่ โอ้ รอคุณแม่เพิ่น คุณแม่ไปไสนอ คุณแม่ไปไสนอ โอ้ อาคุณแม่มาแล้ว คุณแม่ไปไสนอ
คุณแม่ไปซื้อขนมด้วยซื้อน้ำให้พ่อด้วยค่ะ
โอ้ซื้อขนมด้วยโอ้จ้าขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะมีหยังฝากคนน้อยๆบ่นี่ คนน้อยๆนี่แหม
หน่อยๆนะกินนะ
อาเทงเทงเทงเดินทางต่อแล้วนะครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บายบาย วันนี้เราจะกลับไปไหนครับ
ไปบ้านตะโกนค่ะ
อ๋อเมื่อคืนนี้มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดลุงแอด
ค่ะ
ที่ไพรบึงไพรบึง บายบายเดินทางต่อเนาะ บายบาย ยิ้มหวานด้วยหนูยิ้มหวานด้วยว้ายนอนเล่นไปเทิงรถเด้อลูกเด้อ พอขับรถแล้วเด้อ โอเค เดินทางครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีปูนปูนอะปูนปูนจึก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  อะจึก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  อะปูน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 